ปิดของแต่งห้องนะที่ซื้อมาใน Shopee เอาไว้ตั้งสวยๆ น่ารักน่ารักดี เล่นใหญ่ไปปะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบนก็จะมาเปิดของแต่งห้องนะที่ซื้อมาใน Shopee ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ห้องกลับมาแต่งห้องแล้ว เพราะว่าโควิดก็เลยกลับจากหอมาอยู่ห้องจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกนะที่เราซื้อมาเลยนี่เลย น้องคนนี้น้องกระจกแบบยาวนะ บอกก่อนว่าเบนอะสูง 172 นะ ก็คือน้องอะมีความยาวอยู่ที่ 150 ก็จะมองเห็นแบบเต็มตัวเลย ราคาน้องจะอยู่ที่ 389 บาท มีค่าส่งด้วย อันนี้ค่าส่งของร้านที่เบนซื้ออะมันจะแพงหน่อย แต่ว่าแบบเขากันกระแทกมาอย่างดีเลย รวมก็ 480 บาท อย่างต่อมาคือจะเป็นน้องรูปประมาณนี้ เอาไว้ตั้งสวยๆ สร้างสีสันในห้อง ก็จริงๆอะรูปอะมันขนาดใหญ่กว่ากรอบนะ เบนซื้อกรอบมาผิดไซส์นั่นแหละ ก็ประมาณ100กว่าบาท จะแปะไว้ให้นะว่ามันเท่าไหร่เนาะ ก็น่ารักดี สีก็โอเคนะ แบบชัดดีนะ อย่างต่อไปเลยที่เบนซื้อมาก็คือน้องใส่ใบสักนะ น้องจะสูงประมาณ 60 เซนนะ ก็ เวลาวางกับกระจกอะมันก็จะแบบน่ารักน่ารักดี ก็ อันนี้เขาจะให้แบบหินพวกนี้มาด้วย แล้วก็กระถางสีขาวนะ ก็ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะ 270 ประมาณนั้น อย่างต่อไปที่เบนซื้อก็จะเป็นน้องคนนี้นะ ที่เก็บพวกแบบพวก accessory นาฬิกาต่างหูสร้อย เก็บให้มันเป็นระเบียบไว้ง่าย ก็จะเป็นอย่างนี้ คือน้องน่ารักมากทุกคนน้องแบบใส่ได้เยอะมาก ข้างล่างก็จะใส่ได้อีกนะ ใส่พวกนาฬิกาหรือว่าข้อมืออะไรอย่างเงี้ยได้อีก ตรงนี้ก็จะใส่เป็นสร้อย แล้วตรงนี้ก็จะแบบเป็นต่างหูกำไลนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย มันเก็บได้ที่เดียวแล้วจะใช้ก็ไม่หยิบได้ที่เดียวอะไม่หาย ก็ปึ๊บล็อกได้ด้วยนี่ ราคาประมาณ 200 กว่าบาท มันมีหลายสีนะ แต่เบนเลือกมันเป็นสีดำเพราะว่าชอบสีดำ อย่างต่อไปที่เบนซื้อมาก็คือ นี่เลย เล่นใหญ่ไปปะเออ นั่นแหละ น้องก็จะเป็นแบบกล่องเก็บ เอกสารประมาณนี้ทุกคนมันดีมาก เพราะว่าเวลาเราเก็บของให้แบบมันอยู่ในกล่องหรือว่าอะไรเงี้ย ห้องมันจะดูแบบไม่รกอะหรือเปล่าวะ กล่องอะมีความกว้างแบบกว้างมากๆเลยนะเนี่ย ที่ร้านเขาจะแบบมีขนาดไว้ให้นะว่าแบบประมาณเท่าไหร่ ขนาดก็แบบตามจริงเลยนะ ใส่ของได้เยอะมาก ราคาน่าจะประมาณ 120 บาทนะ อันนี้ ตอนนี้แบบเรียนออนไลน์ใช่ปะ เราก็เลยสั่งน้องคนนี้มาจ้า นี่เลย ก็คือน้องจะเป็นแบบที่วาง iPad เว้ย น้องดีมากทุกคน เราซื้อแบบที่วาง iPad แบบอันตั้งแต่ 20 บาทมา แต่สุดท้ายอะเราก็ต้องมาซื้ออันแพง เพราะว่าน้องใช้ไม่ได้อะ น้องไม่คุ้ม พอมาเจออันเนี้ยแบบใส่ได้ทั้งเคสเลยนะ แล้วก็แบบมั่นคง น้องมั่นคงแบบมั่นคงมากอะ เหมาะมาก สามารถปรับได้ด้วย จะปรับแนวไหนก็ปรับได้หมดเลย นั่นแหละ ราคาประมาณ200 กว่าบาทประมาณนั้นนะ แล้วก็ถึงอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายอันนี้เบนซื้อมานานแล้ว แต่ว่าแบบน้องแบบดีมากๆ น้องทำให้แบบชีวิตมันง่ายขึ้น แล้วก็แบบเป็นระเบียบดีมากเป็นแบบที่เก็บเครื่องสำอางแบบหมุนได้อย่างเงี้ย เวลาเราใช้หรือว่าเราจะใช้อะไร เราก็หมุนเอาเลยน้องไม่ตกด้วย แล้วก็มีขั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แยกล็อกแยกอะไรให้ดีมาก น้องราคาแบบ100 กว่าบาท เท่านั้นเอง เราก็สามารถแบบมีอะคริลิกใสแบบสวยๆอย่างนี้ได้ ดีค่ะ ก็อันนี้ก็คือของที่เป็นเอามาแต่งห้องในตอนนี้นะ ก็จะเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาอยู่ห้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ